ของจิตตกหรือความกังวลหลังทำศัลยกรรม ไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมอะไรเนี่ยเราเจอได้อยู่แล้วนะคะ ก็ส่วนใหญ่เป็นคนไข้ที่ก็จะมีความกังวลอยู่แล้วนะคะ เป็นเป็นนิสัยส่วนตัวหรืออาจจะมีภาวะอะไรสักอย่างในชีวิตประจำวันของเขาที่ทำให้เขากังวลมากๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยคนรอบข้างเนี่ยค่ะจะมีส่วนสำคัญที่จะช่วยเวลาที่เราจะคุยกับคนไข้ที่จะทำศัลยกรรมตกแต่งนะคะ หมอจะพยายามพูดคุยถึงครอบครัวด้วยว่าครอบครัวเนี่ยเห็นด้วยไหม support ด้วยหรือเปล่า บางครั้งเนี่ยเขาทำไปเสร็จแล้วแหละ แล้วมันก็ผลลัพธ์มันก็ดีมันก็ไม่ได้แย่ แต่พอไปเจอคำพูดของคนรอบข้าง ซึ่งบางทีเขาอาจจะไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้จิตตก หรือทำให้เกิดความกังวลได้นะคะเราต้องมีการสื่อสารกับคนไข้บ่อยๆนะคะ เราต้องมีการนัดคนไข้กลับมาพูดคุยกันนะคะ ถ้าคนไข้เนี่ยทำเสร็จไปแล้วเนี่ยอีกหนึ่งปีค่อยเจอแพทย์อย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้นะคะ เราทิ้งคนไข้ให้ต้องเผชิญความลำบากเดียวแบบนั้นไม่ได้ แล้วก็จะต้องมีการนัดพูดคุยก็จะพยายามติดต่อให้ถี่นะคะ การที่เราทำหัตถการศัลยกรรมอย่างถูกต้องอย่างละเอียดรอบคอบนะคะ มีการพูดคุยก่อนและหลังผ่าตัดอย่างละเอียดเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญเลยที่จะช่วยลดความกังวลของคนไข้ได้ค่ะ